ลูกเอ๋ย เมื่อองค์พระพุทธเจ้าพระองค์ปัจจุบันได้เกิดขึ้นแล้ว ท่านพระศรีอริยเมตไตรก็ได้เกิดขึ้น สั่งสมบารมีในศาสนา ยุคนี้ เป็นบางช่วงบางตอนบางภพบางชาติ สั่งสมบารมีเรื่อยมา ซึ่งก็ถือว่า ภพชาติที่ก่อเกิดและสำคัญที่สุดก็คือ ภพนี้นั่นแหละลูก เพราะได้มีการจัดวางแผนงาน จากองค์พระพุทธเจ้าทุกพระองค์แล้วว่า บุคคลผู้ที่จะสามารถรองรับธรรมในกึ่งพุทธกาลได้นั้น ก็จะต้องเป็นบุคคลผู้ที่ จะสามารถที่จะ ตรัสรู้ธรรมเป็นองค์พระพุทธเจ้าพระองค์ต่อไป ซึ่งเป็นดวงจิต ที่จะมาตรัสรู้เป็นองค์พระศรีอริยเมตไตรซึ่งปัจจุบันนี้ ในโลกทิพย์นั้น ก็ดำรงอยู่ในตำแหน่งของพระอินทร์ ผู้เป็นเจ้าจักรพรรดิของจักรวาล ของวัฏสงสารนี้ ซึ่งดูแลทุกที่ทุกแห่งหนอยู่ ฉะนั้นลูกเอ๋ย ต้องเป็นดวงจิตดวงนี้ค่ะ ที่จะสามารถรองรับกิจอันยิ่งใหญ่นี้ได้ คือการรองรับ ดวงแก้วดวงธรรม แก้วสามประการ ในกึ่งพุทธกาลนี้ให้ก่อเกิด คือรองรับองค์พระพุทธเจ้าน้อย พระยาธรรมิกราชผู้ประกาศธรรม ในกึ่งพุทธกาลนี้ ฉะนั้นในภพนี้ ในยุคนี้ จึงมีการก่อเกิด ของดวงจิตที่อนาคตจะเป็นพระศรีอริยเมตไตร ก่อเกิดขึ้นในโลกนี้ ในภาคส่วนของกายหยาบ เพื่อที่จะได้รองรับกิจในภาคกายหยาบ ดำเนินกิจในกายทิพย์ เพื่อที่จะรองรับงานในกายทิพย์